ของแพ็กเกจการท่องเที่ยวเราไปเที่ยวกันเที่ยวปันสุขปรากฏเลื่อนนะฮะคือตอนแรกเนี่ยตามกำหนดการที่บอกกันก็คือน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางผู้ว่าการททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณยุทธศักดิ์สุภสรบอกว่า เร็วที่สุดที่น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนกันได้คือ สิบห้า กรกฎาคมจากต้นเดือนก็กลายเป็นกลางเดือนนะครับคือผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะให้เริ่มลงทะเบียนคือ หนึ่ง กรกฎาคมแล้วแต่ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม สิบห้า กรกฎาคมฮะ เดี๋ยววันนี้ทางคุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะเตรียมเสนอแนวทางการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ใน สาม แพ็กเกจต่อครม.นะฮะก็รอครม.เคาะอีกทีแต่เบื้องต้น คุณผู้ชมก็เตรียมตัวที่จะลงทะเบียนกัน สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งในแพ็กเกจเนี่ยก็แน่นอนนะฮะมันจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของ ค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบิน